ก็เริ่มมีผลผลิตให้เราได้กินแล้ว
แม่นได้กินหลายแล้วปีนี้
อู้แม่จะเอามาเฮ็ดแบบให้ได้มีของอยู่ของกิน
แม่น
พอมาแต่เมืองนอก
ค่ะ
ครับผม
แม่นมาเลย
ครับแล้วก็จะมาต่อยอดเอาเนาะแม่เนาะ
อือ แม่น
ครับผมเพราะว่าแม่ก็จะมีผู้มาเฮ็ดสวนให้แล้ว แบ่งจากที่นาแล้วก็มาเฮ็ดที่กินนำแน่
แม่น แม่น อย่างน้อยเราก็บ่ได้ซื้อเขาแม่นบ่
ครับก็อยากมาอยู่บ้านก็มาต่อยอดเอาเนาะแม่เนาะ
แม่น
เวลานั้นก็สุขใดสิส่ำบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ
โอ้ย สู้บ้านเราบ่ได้ดอกล่ะ
ครับผม
เราอยากเฮ็ดหยังเราก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ
ครับ
เฮ็ดตามใจเราได๋ บ่แม่นตามใจชาวบ้านเดะเนาะ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งสวนผสมผสานนะครับพี่น้องเนาะแม่เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นคลองร่องน้ำแล้วก็จะปลูกกกกล้วยปลูกนี่ครับผมสารพัดอย่างเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นเนาะครับเนาะพิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านโนนผึ้งตำบลโนนสังอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นนี่ครับคุณแม่ครับ สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม แม่ชื่อแม่หยังนอ
แม่วิไล พลชัย
ครับผม พื้นที่ของแม่นี่ประมาณจักไร่ครับแม่อยู่นี่
ประมาณ แต่ แต่อันนี้ก็ไร่แล้วล่ะ
ครับ
แม่นทั้งกล้วยทั้ง ทั้งกล้วยทั้งบ่อปลาใหญ่เนาะ
โอ้ครับผม
เออ
โอ้มาปีนี้กกกล้วยแม่ใหญ่เนาะแม่เนาะ
เออ <chuckles>
ครับผมนี่ครับเพราะว่าเฮากลับมาเบิ่งของแม่ตอนนั้นเนาะแม่เนาะ
เทื่อหนึ่ง แม่นเทื่อหนึ่งแล้ว
ครับผม แม่น
ผลผลิตได้ดีแรงนี่
ครับโอ้ตรงนี้ก็เริ่มมีผลผลิตให้เราได้กินแล้ว
แม่นได้กินหลายแล้วปีนี้
โอ้กล้วยเป็นกล้วยหยังครับแม่นี่
เป็นกล้วยพระเทพ
ครับผมกล้วยบ้าน
ตอนมาปีแรกมันก็บ่ทันเป็นหน่วยเนาะ
อ๋อครับผมแม่นตอนมาตอนนั้นก็บ่ทันเป็นหน่วย ตรงนี้แม่เอามาเฮ็ดเราเอามาเฮ็ดหม้องเลี้ยงปลานี่ประมาณจักงานครับแม่บาด
ตัวนี้มัน ทั้งสาทั้งนี้มันก็สิไร่กว่านั่นล่ะล่ะ
โอ้ครับ
แม่นแต่ว่าแม่น
หนึ่งไร่เนาะแม่เนาะ
ตะไคร้ได้ขายหลายเทื่อแล้ว
ครับ
<chuckles>
ก็จะเฮ็ดหมุนเวียนอยู่นี่
แม่นค่ะ ทางนี้เป็นนาข้าว
ครับโอ้ตรงนี้เป็นนาข้าวแม่ก็สิเลี้ยงปลาในนาข้าวนำครับผม
แม่นแม่นนี่แหละนี่ ปล่อยสาใหญ่มันสิออกไปอยู่ในข้าวเลย
ครับ โอ้ตรงนี้ก็คือเวลาเราจะปล่อยให้มาอยู่กับป่าข้าว
แม่น
ถ้าเวลานั้นเพิ่นก็จะลดลงมาหาสาใหญ่
นี่ตัวนี้ แม่นตัวนี้บ่ได้ใส่หัวอาหารเลย
ครับผม โอ
ปลาปาก
้
ปลานิลมีทุกอย่าง
ครับ โอ้ข้อดีของสานี่ก็คือเราจะเลี้ยงปลาในนาข้าวเลยครับผม
แม่น ตัวนี้ ตัวนี้สิบ่ได้หว่านหัวอาหารเลยล่ะ
อืมครับครับครับตรงนี้จะเป็นเลี้ยงปลาในนาข้าวเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้สิตอบโจทย์ให้แม่ได้ดีแฮงเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น ค่ะ
ครับผมส่วนทางนี้แม่ครับลึกประมาณจักเมตรครับนี่สาใหญ่เฮานี่
สามเม็ด
สามเมตรนี่ครับพี่น้องครับ
เออ สามเม็ด อย่าเผาว่า
พูนครับพี่น้องเบิ่งปลาเบิ่งเด้อครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งทางพุ่นเนาะแม่เนาะ
เออ ไปเข้าไปเบิ่งทางในล่ะ
ครับผมสิมีหลายปลาแห้งเด้อครับเด้อ
<laughs>
ตรงนี้แม่จะเฮ็ดอยู่นี่
นี่นี่กำลังได้
ปลูกกกบักพร้าวเสริม
แม่น
นี
นี่นี่นี่
่ จะเป็นปลา
อย่า อย่าเผาว่าอันนี้ปลาปาก ปลานิล ปลารวมตัวนี้
โอ้ครับผม
สาแหลก เบิ่งติล่ะ
ตัวนี้สิเป็นปลารวมบ่แม่
แม่น
โอ้พี่น้องเบิ่งครับพุ่นน่ะสิมีปลาหยังแหน่ครับนี่
มีปลาปาก ปลานิล ปลาหยังล่ะ ปลาหูหยังเขาเอิ้น
ตัวนี้สิเป็นปลา
คล้ายๆปลาสวายนั่นนั่นล่ะ
โอ้ปลาปึงบ่แม่
ปลาปึงปลาปึงหูหลุด
โอ้ ปลาปึงหูหลุดเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เราจะมาปล่อยประมาณจักโตครับแม่อยู่นี่
อยู่นี่บ่ซื้อมาเดี๋ยวซื้อมาห้าห้าพันเงินนี่ล่ะแต่ก็ลง้สามบ่อ
ครับ โอ ครับสามบ่อเลย
แม่นพู้นบ่อปลาดุกเราสิอยู่พู้น
ครับผม อืมสิเฮ็ดตรงนี้ส่ำเป็นคลองส่ำเป็นคลองบอกง่ายๆคือส่ำเป็นคลองร่องน้ำเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับเอาครับแม่บานที่ไปที่มาเริ่มแรกของแม่คิดจั่งใดครับจั่งมาเฮ็ดเกษตรตรงนี้ครับ
คิด แม่นคิดว่าอั่นไปเบิ่งในโทรศัพท์นี่ล่ะ
ครับ
พ่ออยู่เมืองนอกพ่อก็เลยบอกว่าเออจกร่องน้อยๆพอได้กินปูกินปลาเนาะล่ะ
อืม ครับผม
แม่นหม้องนี้ก็ปลูกหญ้าไปนำก็ได้งัวได้ควายได้กินอีก
ครับ โอ้ตรงนี้เริ่มแรกนี่ก็คือแม่จะเอามาเฮ็ดแบบให้ได้มีของอยู่ของกิน
แม่น
โอ้นั่นบ่ครับพ่อเพิ่นมาแต่เมืองนอก
เออพู้นพ่อ
พ่อครับ พ่อครับสวัสดีครับผม
พ่อสวัสดีครับ <laughs>
นี่ครับผมมางวดนี้
พ่อมาแต่เมืองนอกได้
มาเห็นพ่อเนาะ
แม่นงวดนี้มาเห็นพ่อพ่อโอภาส
พ่อไป ครับผม พ่อมาแต่เมืองนอก
ค่ะ
ครับผมโอ้นี่มาอยู่บ้านเฮาเลยบ่บ้าน
พ่อ แม่นมาเลย
ครับแล้วก็จะมาต่อยอดเอาเนาะแม่เนาะ
อือ แม่น
ครับผมเพราะว่าแม่ก็จะมีผู้มาเฮ็ดสวนให้แล้ว
ตัวตัวนี้ก็จะเป็นปลารวมพ่อล่ะเฮ็ด
<laughs> ครับ อืม
แม่บ่ปานใดดอก
ครับผม
พ่อพ่อมาอยู่บ้านแล้วนี่นี่ปลารวมเรา
ครับนี่พ่อเพิ่นกลับมาอยู่บ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเออค่อยหว่านไป
ตรงนี้นี่ครับผมเป็นตัวอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งตรงนี้ก็จะเป็น
เออ ตะไคร้ก็ได้ขายหลายเทื่อแล้วว่าซั่น้
โอ
ปลาปีกายนี่ก็ได้เอาขึ้นไปทำบุญนั่นล่ะ
ครับครับ ครับตัวนี้เรากำลังเอามาปล่อยใหม่
แม่น
ครับผมตอนน้ำท่วมขึ้นมาฮอดพี่บ่แม่
บ่บ่
โอ้ตรงนี้สูงแรง
แต่ว่าปลาพี่น้องมาได้กินบ่อึดบ่อึดกินอึดอยากนั่นล่ะ
ครับผม
ของยายนี่
อืมเอาแม่ครับบาทเราซื้อเริ่มแรกนี่มาประมาณจักบาทครับนี่ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งบ่ยายซื้อถุงละร้อย
โอ้ถุงหนึ่งถุงละร้อยบ่ครับแม่
แม่น
ก็สิเป็นคล้ายๆกับตัวละสองบาทจั่งซี้บ่ครับโอ้
ต้นละบาทอยู่อุบลเราหั้นนะ
ครับครับโอ้อยู่
เดี๋ยวจะพาวันมันอันนี้ก่อนแม่นประมงอุบล
ประมงอุบลบ่ครับ ครับผมสิเป็นตัวละบาทเนาะแม่เนาะ
แม่น
เราก็สิซื้อปลาตะเพียนนี่ประมาณจักโตก่อครับแม่
แม่ซื้อแบบแต่ทุกอย่างน่ะมันปลาตะเพียนปลาหยังแม่ซื้อรวมเนาะ
โอ้รวมกันมาเลย
รวมรวมกันมาแล้วก็มาแยกแยกคือว่าเออลงไปใส่
ครับ ครับ อืมเราก็สิแยกตัวนี้เป็นปลาตะเพียนแล้วก็เป็นปลาพวกปลาในทองซี้บ่แม่
แม่นนี่ปลาดุกเราอยู่บ่อนี่
ตัวนั้นก็ โอ้สามบ่อเด้อพี่น้องเด้อ
สามบ่อล่ะ
โซนทางนี้ก็จะปลูกหญ้าไว้ให้งัวนำ
หญ้าให้งัว
ครับ
ตะไคร้ก็ได้ขายหลายเทื่อแล้ว
นี่ ครับสลับกันไปเนาะแม่เนาะ
นี่ของกินของอยาก
โอ้ตรงนี้แม่สิต่อท่อไว้ระบบน้ำไว้เลยเบิดแม่
แม่น
อืม
คือว่าน้ำเต็มป่ามันสิไหลตัวนี้จะพุ่งออกไปไร่นาเรา
ครับ อ๋อครับผม นี่ครับพี่น้องความกว้างความลึกนี่เด้แม่บาดในคลองเราแต่ละคลองนี่
เม็ดห้าสิบล่ะ
เมตรห้าสิบ
แม่น
ครับ
ถ้ามันได้อั่นเหลือกินเราก็ขายแม่นบ่
อืมครับครับ
เออเพราะว่า
กว้างเด้แม่บาด
ความกว้างมันเท่าใดสองเมตรครึ่งบ่นี่
ครับประมาณอยู่สี่เมตรอยู่เนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับความยาว
ความยาวมันยี่สิบบ่ได้บ่คิดว่าได้เนาะ
ครับ ประมาณ ได้ครับประมาณยี่สิบเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้แม่ก็จะเอามาเฮ็ดแม่ครับบ้านเฮาเฮ็ดสานี่ประมาณสามหนองสานี่เฮาใช้งบแพงบ่ครับแม่
เออ แม่งบแปดพัน
โอ้แปดพันบ่ครับแม่นี่
แปดพันเพราะว่าอันเจ้าของนี่เป็นผู้นายหน้าเอาคำสั่งเมียเขามานั่นล่ะ
อ๋อ ครับครับครับ
แม่นเฮาก็ได้ที่แปะดินแปลงนี่จกจกเป็นบ่อไปเลย
อืมครับครับ โอ้ตรงนี้สิเป็นปลาดุกบ่แม่บ้าน
แม่นี่ปลาดุกล่ะ
ป๊าดโถเป็นปลาดุกหยังครับนี่
ปลาดุกไอ้อิหยังแล้วก็รัสเซียบ่ที่พ่อว่านั่นเห็นบ่
ครับ โอ้โอ้ใหญ่ก็มีตัวแม่นี่
มี
โอ้
เอาไปกินหลายเทื่อแล้วล่ะ
ครับ
หมู่มามื้อนั้นก็สิบกว่าคนก็เอ
อืม
อย่างกันเนาะ
ครับผม ครับก็เป็น
เศรษฐกิจก็พอเพียงแน่ละล่ะ
เป็นเมนูเราได้เลย
แม่น
ครับผมตรงนี้ก็คือเราเอามาเลี้ยงพร้อมกันเลยบ่ครับแม่คือ
แม่นพร้อมกันเลยล่ะ
มีใหญ่มีน้อยบาด
แม่นบ่ฮู้มันเป็นจั่งใดมันก็สิมีใหญ่มีน้อยคือโตเห็นล่ะ
อ๋อ ครับครับครับเพิ่นก็สิใหญ่แหน่น้อยแหน่เนาะแม่เนาะ
อืม
นี่ครับรุ่นน้อยก็มีรุ่นใหญ่ก็มีผมนึกว่าจะเอามาปล่อยแต่ละรุ่นติครับนี่
บ่บ่ลงเทื่อเดียวเลย
โอ้พร้อมกันเลย อืม
เพราะว่าปลานั่นน้ำมันบกยายก็เลยเอาไปลงสาใหญ่
ครับ ตัวนี้เป็นปลาดุกอุยหรือดุกยักษ์ครับนี่ดุกรัสเซียดุกยักษ์เนาะ
รัสเซียรัสเซียตอนไปซื้ออ้ยู่อุบลน่ะ
โอ ครับ ดุกยักษ์
นี่เอามาพร้อมกันเบิดนี่
ครับ
สามบ่อคือว่ามันเหลือน้อยยายสิเอาลงบ่อใหญ่เพราะว่ายายบ่ได้เกลือหัวอาหาร
ครับ อืม ครับครับ ครับผม
แม่น
โอ้รุ่นนี้ก็คือเราก็
กินได้
ทยอยกินเรื่อยๆ
แม่น
ขายก็ขายได้
แม่น
ครับผม
มีผู้ซื้อก็ขายตกขาย
อืมครับครับส่วนทางนี้ก็ผู้ใดอยากมานี่ก็คือแวะมาหาแม่ได้เลย
อือ
เนาะครับเนาะ
พี่น้องบ้านโนนผึ้งมาดูแฮงหมู่นั่น
โอ้ตรงนี้ก็คือเส้นไปบ้านโนนสังบ้านโนนผึ้งเนาะแม่เนาะ
แม่นออกมาจากโนนเผิ้งนั่นกิโลหนึ่งฮอดนายาย
ครับผม ครับ โอ้ตรงนี้แม่มาอยู่กับไร่กับสวนเลย
แม่น
ครับผมคุมื้อนี้บ่ได้เข้าอยู่ในบ้านเลย
บ่
<laughs>
<laughs> มาเฮ็ดบ้านอยู่นี่ล่ะ
โอ้ครับผมติดใจอยู่สวนเลย
แม่น เออ มาตอนนั้นก็บ้านบ่ทันแล้วเนาะ
ครับ
มาตอนนี้เฮ็ดเบิดห้าหกแสนนี่ล่ะ
ครับผมนี่ครับพี่น้องครับนี่ก็บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเบิ่งแต่ก่อนนี่แม่เพิ่นก็จะเฮ็ด
เออ เฮ็ดอยู่ผู้เดียว
บ่ทันได้ ครับบ่ทันได้งามปานนี้เนาะแม่เนาะ
แม่น
ตอนเรามาเบิ่งปีนั้นครับผม
แม่นกำลังเริ่มแรก
ครับมาเบิ่งปีนี้เด้อพี่น้องเด้อบ้านนี่พู้นเต็มเบิดครับ
มีข่าตะไคร้มีทุกอย่าง
ครบเลย
แม่นตอนนี้กำลังลงบักพริกอีกนี่
ก็คือ อยากกินปลานี่ก็มาเอาข่าตะไคร้อยู่นี่
แม่นมีเบิดล่ะ
ครับบ่ได้ซื้อ
แม่นบ่ได้ซื้อ
ครับผมอันดับแรกก็คือเราเฮ็ดได้กินก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่นกินก่อนลางเทื่อหมู่ก็หลายหลายเดะล่ะ
ครับผม อืม
มาก้อยปลามาหยังกินกัน
นี่ครับพี่น้อง ครับ
แม่น
ตรงนี้ก็คือได้บรรยากาศดีแรงเด้อพี่น้องเด้อนี่ปีต่อไปก็สิมีบักพร้าว
แม่น นี่ๆ เออปีต่อไป
ครับผม
เอาไฟมาใส่
โอ้ติดไฟแผงโซลาร์เซลล์
ติด แม่น
ครับผม
ติดไว้ยามคืนมาลางเทื่อก็มันมีแมงไม้ลง
ครับ โอ้ตรงนี้กำลังจะปลูกบักพริกขึ้นมา
แม่น <laughs> ติดบักพริกยาย
ครับ <laughs> เราก็จะเฮ็ด
เออพอมาแต่เมืองนอกเพิ่นก็ดูแหน่
ครับ
ขยัน
เป็นหลังคูสานี่จะให้เป็นหลังคูสามีของกินเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับผมปลูกบักพริกปลูกบักพร้าวปลูกกล้วยเด้อพี่น้องเด้อสลับกันไปครับผม
ปลูก แม่น มีเบิด
ครับส่วนทางนี้
หญ้าก็ได้ตัดให้งัวนี่ล่ะ
โอ้เลี้ยงงัว
แม่นงัวมีห้าโตว
ครับ
ยายก็เลี้ยงหมูอยู่พุ่น
นี่ก็คือจะเฮ็ดให้เป็นแบบมีครบเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นมีมีทุกอย่าง
ครับผมแบบให้อยู่อย่างพอเพียงเลยครับพี่น้องส่วนทางนี้แม่ก็จะมีเลี้ยงงัว
แม่น
เลี้ยงหมู
แม่นมีหมูมีงัว
ครับโอ้เราก็เฮ็ดพื้นที่ประมาณไร่หนึ่งนี่ก็มีคุอย่างเลย
แม่นล่ะ
ครับผม
นี่
บ่จำเป็นต้องเฮ็ดใหญ่เฮ็ดหลายบ่แม่
แม่นบ่ต้องจำเป็นเลยล่ะ
อ๋อเราเฮ็ดตั้งแต่ส่ำนี้เราก็เหลือกินก็ได้ขายแล้ว
พอกินแล้วเหลือกินแล้วเนาะ
ครับ
ที่เขาเจ้าหลายเขาเจ้าก็บ่มีประโยชน์ประเยาหยังดอกถิ่มว่างเปล่าเนาะ
อืม ครับ
เบิ่งของเราติล่ะข่า
เรา ครับก็เหลือไว้เฮ็ดนานำบ่แม่
แม่นแน่แม่นเฮ็ดนาอยู่
โอ้โอ้โซนทางพู้นก็กล้วย
ก็ แม่น
กำลังงามเด้อครับเด้อ
กล้วยได้กินผลผลิตดีแรงเดะปีนี้ตัดไปหกเจ็ดเครือล่ะ
นี่ อืม ครับๆครับผม
นี่บักพร้าวเราเบิ่งติล่ะ
ครับบักพร้าวจักปีครับแม่นี่
บักพร้าวลงปีแรกก็ปีสามเนาะ
โอ้ครับผมนี่ครับพี่น้อง
ปีสามเบิ่งติล่ะ
มะพร้าวสามปีแล้วกำลังซัดขึ้น
นี่ แม่น
เนาะครับเนาะเอาครับแม่บ้านแม่เฮ็ดอยู่นี่ประมาณจักปีแล้วครับนี่
อิ เอ้าอันตอนตอนตอนไอ้ที่มาอันนั้นถ่ายทำทีแรกเราก็ลงปีแรกเนาะ
โอ้ครับผม
ปีกายน้ำท่วมเนาะ
ครับๆครับ
แม่น นี่ปีที่สาม
นี่เข้าปีที่สามเด้อพี่น้องเด้อสามปีเบิ่งเลยครับ
นี่ ข่าตะไคร้บ่อึดบ่อยากเดะล่ะเบิ่งติล่ะ
ครับ สามปีนี่เราเฮ็ดมานี่อู้ได้ของกินหลายอย่างแรงเนาะแม่เนาะ
แม่นปลาก็บ่ทนกิน
ครับผม
อือ
นี่โซนทางนี้เอาครับแม่กับสามปีเราเฮ็ดสวนมานี่แม่คิดจั่งใดครับบาด
คิดจั่งใดก็มีความสุขตั่วล่ะ
ครับผม
แม่นหญ้าก็ได้เกี่ยวให้งัวเนาะ
อืมครับ
แม่น
ต่างกันบ่กับแต่ก่อนเราบ่ทันเฮ็ดครับแม่
ต่างหลายเลย
ครับผม
แต่กี้พ่ออยู่เมืองนอกแม่ก็ลำบากผู้เดียวแม่นบ่
อ๋อครับ
พอพ่อกลับมาพ่อก็ได้ช่วยเวียกช่วยงานเออสำบายใจขึ้นอยากไปไสก็ได้ไปอยากกินหยังเราก็ได้กินแม่นบ่ล่ะ
ครับผม ครับ ครับผมว่าแต่เราอยากกินปลาหยังเราก็เอามาเลี้ยงไว้
แม่น แม่นมาเลี้ยงไว้
ครับ
นี่
เลี้ยงปลา
บักหอยสาลี่ก็มีล่ะเต็มอยู่
อ๋อปลาเรานี่จะหมุนเวียนประมาณจักเดือนครับแม่นี่ปลาดุกเรานี่
ปลาดุกบ่กำลังได้เดือนที่สองเนาะแต่มันก็ใหญ่เนาะล่ะเนาะ
ครับ โอ้ครับผมสองเดือนก็ได้ขายได้กินแล้ว
แน่ ได้กินแล้วนี่ได้ควงแห
ครับผม
นี่มันจะนี่เป็นหมูเรานี่
อืมโซนทางนี้เราก็จะมีตาข่ายอ้อมไว้นำบ่แม่
แม่นตะข่ายไว้บ่อยากให้กบออกไปกบมันบ่ค่อยเห็นบ่หลายล่ะ
ครับ อ๋อ โอ้แม่ปล่อยกบนำ
แม่นปล่อยธรรมชาติ
ครับ อ๋อตรงนี้ก็สิเป็นบ่อให้อยู่ข้างบนนี่เป็นกบ
แม่น
ข้างล่างนี่เป็นปลา
แม่นปลาดุกบ่อนี่
ครับผม
ปลาบุปลาดุกอุ้ยบ่เขาเอิ้น
ครับ เอาครับแม่บานตั้งแต่แม่เลี้ยงปลามาสามปีนี่เราเจอปัญหาหยังบ่ครับแม่
บ่ค่อยเจอเพราะว่าน้ำบ่ท่วมล่ะ
อ๋อครับๆครับ
ก็พอได้กินได้อยากเนาะ ตะไคร้ก็ฝากอาเพิ่นไปขายตลาด
ครับ
เราบ่ได้ไปดอกยากงัวยากควาย
อืม ครับผมว่าตั้งแต่เราปลูกขึ้นมา
แม่น
ให้มีของกินเนาะแม่เนาะอัน
ผลผลิต แม่น ติล่ะ
อันดับแรกนี่ก็คือให้ได้กินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นกินก่อนอิ่มแล้ว
ครับ อืม
จั่งได้แจกหมู่เพิ่นกล้วยก็ได้แจกพี่น้องเดะ
ครับ
นี่เบิ่งติล่ะหนวกกล้วยยาย
ครับ
นี่บัก
นี่ครับพี่น้องครับ
นี่หมูยาย
ส่วนทางนี้หันมามีแต่แนวกินเบิดเลย
เออแม่
กกบักม่วงนี่ครับ
นะหน่อไม้ได้กินเมื่อยเลยล่ะ
ครับ
หน่อไม้หน่อไม้สั้นสูงนี่หมูเฮา
<chuckles> ครับผม โอ้ เลี้ยงหมูเป็นหมูสายพันธุ์หยังครับแม่นี่
อันเขาเอิ้นอีหยังวะ
หมูป่าบ่
หมูป่า
โอ้หมูป่า
แม่น
โอ้ ตรงนี้แม่จำหน่ายอยู่บ่ครับนี่
บ่ทันจำได้ให้ให้มันมีหลายๆก่อนล่ะ
อ๋อ ครับ โอ้ตรงนี้ก็
แม่นอันนี้สิเอาพอพันธุ์ก่อน
ครับ เรากำลังเลี้ยงได้ประมาณจักปีครับหมูเรานี่
ลังเลี้ยงได้ปีสองล่ะนี่
อืม เพิ่นก็ออกลูกออกแม่แพร่ลูก
แม่น ตัวตัวนี้ยังมานอยู่
ครับ โอ้ นี่ท้องมานบ่แม่
แม่นอันที่ปีน้ำท่วมปีกายนี่ก็เลยซื้อหมูเขาเจ้ามานั่นล่ะ
ครับ อืม
ไอ้บ้านน้องโองเขาเจ้าเอามาเห็นเขาเจ้าอยู่ในรถเขา
ครับ
ก็เลยสงสารเพิ่น
ครับผม
ก็เลยซื้อจากจากรถตอกเพิ่นนั่นล่ะมาคู่หนึ่งนี่ล่ะ
อ๋อ ครับ
แม่นกำลังมานอยู่
ตรงนี้แม่สมแนวใดครับบาดนี้
สมโตเลยล่ะมันสิมีร้านบ้านหลังนั้นเพิ่นสิมีตัวเถิกกันนะ
อ๋อครับผม
ยายก็เลยเอามาสม
ครับ เวลาเราก็จะเอามาจับคู่
แม่น
ครับผม
ว่าลองเบิ่งก่อนเนาะทดลอง
ครับ เราก็ค่อยทดลอง
แม่น
ไปเรื่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไป โซนทางนี้ก็จะเป็นลูกเพิ่นบ่แม่นี่
แม่นไว้ลูกเพิ่น
ครับ ตรงนี้ก็จะมีหมูเด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งทางนี้ก็โซนทางนี้ก็จะมี
เป็นแม่เพิ่น
หญ้าหญ้าให้งัวบ่แม่บาด
หมูป่า ตัวนี้เป็นเพื่องฟาง
โอ้ ครับผม เราก็จะเก็บ
เก็บฟางไว้ให้งัวแม่น
ฟางไว้ให้งัวเรา
หน้านี่ล่ะ
นี่ครับ ครับ ฝั่งทางนี้ก็
ตัวนี้เป็นหน่อไม้
อืม
มีทุกอย่างบ่ล่ะ
ครับผม โซนทางนี้แม่เพิ่นก็จะปลูกไว้บัก
เออมีทุกอย่างมีหน่อไม้มี
บักม่วงหน่อไม้เนาะแม่เนาะ หุ่นหน่อไม้ก็จน
ได้กินหลายเทื่อแล้วล่ะพี่น้องมาตรงเทพซับให้
ครับผม โอ้ จนขึ้นหน่อแล้วพี่น้อง <chuckles>
<laughs> ปีสามมื้อบ่อยาก
แม่เพิ่นว่า ครับ ขนาดต้นเดียวนี่ก็กินบ่ทันเนาะแม่เนาะ
แม่นเบิ่งตีละกล้วย
ครับผม ครับ นี่กล้วยของแม่เพิ่นก็
ปีหน้าแม่นสิได้ขายอันนั้นบ่พุทรา
สองเครือสามเครือเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โซนทางนี้ก็จะเป็นหลังบ้านบ่แม่
แม่นหลังบ้าน
ครับผม นี่ ครับ
พ่อกำลังมาเริ่ม
พ่อกำลังเฮ็ด
เออเพิ่นมาแต่เมืองนอกเพิ่นขยันแน่
ครับ <laughs>
<laughs>
พ่ออยู่ไปเมืองนอกประเทศใดครับพ่อ โอ้ ไปอยู่ไต้หวันครับ กลับมาอยู่บ้านเลย
แม่น
พอดีมาต่อยอดเอาบ้าน <laughs> นี่ครับแม่เพิ่นว่ามีผู้เฮ็ดสวนให้แล้ว
<laughs> เออก็นะ
นี่ครับพี่น้องหัวใจหลักก็อยู่นี่เนาะแม่เนาะ
เออหัวใจหลักเงินแสนเนี่ย
<laughs> หัวใจหลักนี่ก็คือได้ฝุ่น
แม่นได้พุ่นใส่หน้านี่นี่ต้นนี้เพิ่นก็มัน
ครับผม อืม
มาปีนั้นกะซื้อมาคู่นั้นก็หกหมื่นแปดเนาะ
ครับ
ตัวนี้ที่ว่าเราเคยคุยกันไว้
ครับผม
วันนี้แม่หนึ่งเพิ่นก็มาไอ้คลอดลูกแล้วเพิ่นก็กินยาพิษหรือหยังเพิ่นก็ตาย
อืม
แม่ขาวน่ะ
ครับผม
ก็ลูกเพิ่น
ครับ
เงินแสนนี่หลายอยู่นี่
ครับผม ตรงนี้ก็คือเราเลี้ยงงัวไว้พอได้เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่นมีเบิดทุกอย่างหลายอยู่นี่
ครับผม อยู่หลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อ เอาแม่ครับบ้านนี้หาผู้อยากมาเล่นนำแม่นี่มาได้บ่ครับบ้าน
ได้เลย
ครับผม
ยินดีต้อนรับไผสิมาก็แวะมาเลย
ครับผม
แต่ว่าหน้าแล้งบ่ค่อยพ้อปานใดไปแล่นงานนั่นล่ะ
อืม ครับ แม่ก็ไปเฮ็ดงานนำ
แม่นแล่นอันเป็นในหน้าคำสั่งเมียเพิ่น
ครับผม ครับ
โชคอำนวยก็มีงานยายก็ไปหาแล่นดิน
อ๋อ ครับผม
แต่คันคันมาก็สิพ้อแต่พ่อ
ครับผม
พ่อสิอยู่บ้านแล้ว
อืม ก็คือหาผู้ใดอยากมาเล่นนำจั่งซี้ก็ติดต่อมาก่อน
ติดติดต่อมาเลย
ครับผม แม่เบอร์ใดน้อครับ
ศูน แปดสอง
ครับผม
แปดเจ็ด สามสองเจ็ดห้าสี่
ครับผม แม่ชื่อแม่หยังน้อ
แม่วิไลพลไซ
ครับผม
ชื่อหลินแม่แต๋วเด้อบ้านโนนเพิง
ครับผม ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อหาผู้ใดอยากเข้ามาเล่นก็คืออยู่
อืม
ทางเข้าบ้านโนนสังเนาะแม่เนาะเราจะเข้าบ้านโนนเผิงมาก่อน
แม่น แม่น กิโลหนึ่ง
ครับผมเข้าพระใหญ่เนาะแม่เนาะ
แม่น เขาพาใหญ่
ครับผม
มามันสิกิโลหนึ่งปึ๊บมันสิมีโฮมทำสาใหญ่เนาะล่ะ
ครับ
เอาก็เลี้ยวเข้ามาเลยขวามือเรา
ครับผมก็จะข้ามทางรถไฟมาก็จะมาเห็นแม่อยู่นี่แหละครับผม
แม่นมาพ้อแม่แต๋วอยู่นี่แหละบ่ได้ไปไสดอก
ครับหากผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งมาเรียนรู้ก่อนเนาะแม่เนาะมาศึกษาก่อนจั่งเอาไปเฮ็ดของเจ้าของก็ได้
แม่น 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 มีนาสามไร่เราก็เฮ็ดได้ ส่ำเราสิกินเนาะ
ครับผม อืม
มันก็บ่ได้ยากหยังเดะล่ะล่ะ
ครับผม ตรงนี้ก็คือเราก็เอามาแบ่งจากที่นาแล้วก็มาเฮ็ดที่กินนำแหน่
แม่น แม่น แต่กี้น่ะเคยคิดว่าอยากได้สา
อืม
สาปู่สาย่าก็ของเพิ่นเนาะ
ครับ
บัดพอ อั่น แล่นไปนายหน้าเขาแล้วก็เลยเอามาจกมาจกคลองก็มันก็บ่ได้แพงเดะล่ะ
ครับ
แม่น เราก็ได้กิน
ครับผม
ถ้ามาแล่นงานเราก็มาตักปลาเราไปกินก็ได้แม่นบ่
อืมครับผม
แม่น มาอยู่นาเลยนั่นล่ะตอน
ครับ แม่ครับเคยลองไล่เบิ่งบ่ครับว่าต่อมื้อเราได้มื้อละจักบาทครับ ถ้าเราไล่เฉลี่ยเข้าไป
เฉลี่ยบ่
ครับ
มันก็แล้วแต่ล่ะ มันลางเทื่อก็ได้ขายเป็ดขายไก่ไปนำเนาะ
ครับ
มันก็โดนโดนมันก็ได้ขายเทื่อหนึ่งมันก็พอกินน่ะนะ
ครับ
อย่างน้อยเราก็บ่ได้ซื้อเขาแม่นบ่
ครับ ตรงนี้ก็คือเราก็พอได้ขายนำแหน่
คุ้ม แม่น
ก็พอได้กิน
แม่น ถ้ามีคนสั่งว่าปลาเราตักให้เขา
ครับ แต่หัวใจหลักก็คือเราเฮ็ดไว้ท่ากิน
แม่น
ครับผม
ถ้ากิน
ครับ เหลือกินเราก็ได้ขายเนาะแม่เนาะ
แม่น คือหลักนี่คือขี้งัวนี่ล่ะ
อืม
<chuckles>
ตัวนี้ก็คือเป็นฝุ่น
เออ เป็นฝุ่นได้ลงนาเจ้าของเนาะ
ครับผม
บ่ได้ซื้อ
ระบบน้ำของแม่นี่แม่เฮ็ดจั่งใดครับ น้ำบกบ่บาด
น้ำบ่บกจักเทื่อ
อ๋อ
ของแม่นี่บ่บกเดะ หน้าแล้งก็ยัง
ครับ
ยังดีอยู่
โอ้ น้ำนี่มุมแล้งเลย
แม่นม้ม
ครับผม เพราะว่า
ลางเทื่อคันมันน้อยลงเราก็ไดนี่ล่ะ
ครับ โอ้
ส่ำเหมือนเรานี่ไล่ลงไป
ตัวนี้แม่ก็มีเฮ็ดเจาะน้ำไว้เนาะแม่เนาะครับผมเราสิเจาะน้ำใช้แผงโซลาร์เซลล์อยู่บ่แม่บัด
แม่นเจาะน้ำ ยังอยู่ ยัง ยังคิดอยู่ล่ะ
อ๋อ เพราะว่า
เพราะว่าตัวนี้มันก็ดีอยู่เนาะ
ครับ เราก็จะค่อยเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเนาะแม่เนาะ
เออค่อยเบิ่งไปเรื่อยเรื่อยนี่ล่ะ
ครับผม กะว่าเรา ตรงนี้เรามาเฮ็ดแล้ว พอมาอยู่บ้านแล้วก็แม่ก็จั่งจะเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเนาะแม่เนาะ
อืม แม่น
ครับผม
ปีใหม่ก็ลูกสาวก็สิมา
ครับ
ได้ยินว่า
โอ้ ลูกสาวก็อยู่เมืองนอกคือกันบ่ครับแม่
แม่น อยู่ญี่ปุ่น
ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเยี่ยมบ้านเนาะ
ครับ
ห่าเพิ่นคิดได้ก็ไปเป็นก็นี่ล่ะปลาสู่หมู่กิน
ครับผม
บ่ต้องซื้อไผ
ถ้าอยากมาอยู่บ้านก็มาต่อยอดเอาเนาะแม่เนาะ
แม่น
เวลานั้นก็สุขใดสิส่ำบ้านเราเนาะแม่เนาะ
โอ้ย สู้บ้านเราบ่ได้ดอกล่ะ
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำแม่เพิ่นแล้ว เบิ่งเลยครับข้างหลังนี่ก็
<chuckles> มีทุกอย่าง
แม่ แม่เฮ็ดทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
เออ พ่อมามีทุกอย่าง
ครับผม เข้ามานี่ก็คือหัวใจหลักก็คือได้กินเนาะแม่เนาะ
แม่น หมู่ก็บ่อึดเดะล่ะ
ครับ
อยากกินปลามาก้อยปลาเนาะบ้านเราก็บ่ได้ซื้อ
ครับ
ซื้อแต่เหล้าเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น
ครับผม
<chuckles>
ตรงนี้แหละครับพี่น้องครับ
เออ
อีสานบ้านเราก็แนวนี้แหละครับพี่น้อง เวลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังก็
อืม
พอได้ปลาเรามาเป็นเมนูเนาะแม่เนาะ
แม่น อยากปลาเอาปลา
ครับผม อยู่บ้านเรานี่ล่ะม่วนแรงเนาะแม่เนาะ
ม่วนม่วน
ครับผม เหลือกินก็ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อ อยู่อย่างพอเพียงครับผมนี่ กินข้าวเทื่อละคำ ย่างเทื่อละก้าวเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
ครับผม แม่
อยาก
แม่ครับ สุดท้ายนี้แม่สิมีหยังจะฝากบ่ครับ ผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรใหม่ใหม่นี่ครับผม
สิฝากว่าผู้ใดอยากเฮ็ดคือแม่แต๋วบ่ เฮ็ดเกษตรนี่บ่
ครับผม
ก็ลองศึกษานำ
ครับ <chuckles>
บ่าวนองนั่นล่ะ
ครับ
ลองศึกษากับเพิ่น เบิ่งในโทรศัพท์ดีดี หรือจั่งใด
แม่นครับ
เออ ให้เบิ่งของเพิ่นเรื่อยเรื่อยแล้วก็มา มาคำนวณเบิ่ง เราอยากเฮ็ดหยังเราก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ
ครับ
เฮ็ดตามใจเราได๋ บ่แม่นตามใจชาวบ้านเดะเนาะ
ครับ
เออ ให้เบิ่งเบิ่งของเพิ่น เราก็จั่งมาศึกษาของเรานำ
ครับ
แม่น
ก็ได้เอามาปรับเปลี่ยนมาเฮ็ดของเจ้าของนำแหน่
แม่นมาปรับปรุงเจ้าของนำ
ครับ
ลางเทื่อก็ดีเดะล่ะ แต่กี้ก็บ่เคยคิดดอก
โอ้ ครับผม
คิดแต่แต่ย้านข้าวบ่พอกินเนาะ
อืมครับ
บ้านเรา คือแม่ไปเห็นของนี่ล่ะ บ่าวนองนี่ล่ะ
ครับ
เป็นตาอยู่ตาเซา
ครับ
พ่อก็เลยว่า เออ เฮ็ดแบบนั้นล่ะ เลยมาตัดสินใจมาเฮ็ดเห็นบ่
ครับผม
ปีสามล่ะตอนนี้
ครับ ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วครับพี่น้อง
แม่น
นี่แหละครับ
พอเพียงแหน่แล้วล่ะล่ะตอนนี้
ครับ อยู่อย่างพอเพียงแล้ว
บ้านก็เออ มีทุกอย่างน่ะ บ้านก็ได้เฮ็ดขึ้นไปหลาย
ครับผม
เออ
บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำแม่เพิ่นแล้วก็ได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปต้อนพี่น้องเนาะครับเนาะ
อืม จ้ะ
ก็ขอบคุณแม่หลายๆครับที่ให้ชมสวน ขอบคุณครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับผม
จ้ะ ๆ
ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ
ให้มัน เออ
คลิปนี้ก็สวัสดีครับ